เมตังบุรพาลสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทุกขานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ พายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ อุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ อีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค ภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ อาการรัสมิงพระพุทธคุณังอาการรัสมิงพระธรรมเมตังอาการรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ ปัทวีรสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโลภพยังวิวันใจเยสัพพทุกขสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ
นั่งสมาธิบ่